สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเทปนี้เป็นเทปที่สองของน้องเหน่งนะครับ น้องเหน่งกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับอ่าแต่ว่านะครับในโจทย์ที่ผมจะให้ทำคือการฝึกเนินนะครับเนี่ยขึ้นเนินเนี่ยเนินเนี่ยเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสำหรับมือใหม่นั้น หรือสำหรับคนที่ไม่เคยหยุดแล้วก็ขึ้นนะครับ มีแต่วิ่งขึ้นเฉยๆนะมันง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ให้ดูเลยว่า การวิ่งขึ้นมาเนี่ยเนี่ยสัญญาณมือผมนะครับ โอ้มีการโยนตัวแรงมากนะครับ เพราะเนื่องจากว่าจังหวะคาร์ดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะครับ ว่าวิ่งขึ้นมานี่มันวิ่งง่ายไหมนะครับ ให้วิ่งขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เพื่อให้เห็นว่าเป็นเนินยังไงนะครับ อ่าเห็นแล้วนะครับพอ อันนี้สไตล์ step แบบง่ายๆ คือวิ่งขึ้นมาอย่างเดียวง่ายง่ายไหม
ง่ายค่ะ
อ่าง่ายนะครับ แต่พอไม่ใช่ขึ้นได้อย่างเดียวนะ พอเลี้ยวแล้วปุ๊บนี่ก็ต้องเลี้ยวกันต่อได้ แต่ของเราจะฝึกที่เนินก่อนเอาให้มันไหลลงไปนะครับ จะเข้าเกียร์ถอยก็ได้ จะไหลจากคลัตช์ก็ได้แล้วแต่เรา นะครับ ถอยหลังให้ปลอดภัยลงไปที่เดิมด้วยนะครับ เราดูว่ามันเงยยังไงนะครับ ดูมันสูงจริงหรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้มโนนะครับ นี่มันมัน พวงมาลัยคืนให้ตรงด้วย โอเคดีมาก หยุดรถท่านี้ก่อน สังเกตดูนะครับ หน้ามันจะเงยนะครับ เนี่ย มันไม่ใช่ว่าจอดอยู่ราบอยู่กับพื้นนะครับ ตั้งพวงมาลัยให้ตรง พวงมาลัยให้ตรงเออดีมากดีมาก นี่ดูนะครับ ตอนนี้ลดลงไปแล้วนะครับ มันนั่นคือที่ต่ำสุดแล้วนะครับ ทีนี้พอให้ขยับขึ้นมานะครับ ให้ขยับตามสัญญาณมือนะครับ ปึ๊บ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 หยุด นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือเริ่มขึ้นมาบนเนินแล้วนะครับ รถมันก็จะไหลนะครับแต่ เห็นไหมครับว่ามีอาการไหล เดี๋ยวดูว่าทฤษฎีที่สอนไว้จะใช้งานได้จริงไหมนะครับทำยังไงก่อนนะ
ปล่อยคลัตช์ก่อนค่ะ
ปล่อยคลัตช์แล้วยังไง
ให้เครื่องมันให้รถมันรู้สึกสั่น
อ่า
แล้วค่อยปล่อยเบรก
สั่นแล้วก็ดันตัวเองเนาะ มาดูว่าทฤษฎีที่เข้าใจนั้นนะครับ จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับอ่าลองดูครับ แค่ขึ้นได้ไม่ต้องหมุนพวงมาลัยเลี้ยวนะ แค่ฝึกคลัตช์กับไอ้นี่ให้เข้าใจก่อน อ่าโอเคดีมากดีมากพอพอ สังเกตดูนะครับ หน้ามันเชิดไปขนาดนู้นนะครับคลัตช์ลึกๆก่อนคลัตช์ลึกๆก่อน อันเนี้ยขึ้นได้แล้วนะครับ แต่ว่าอาการคลัตช์กับเบรกเนี่ยยังใช้ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่มันเลยทำให้รถสั่นนะครับ อ่า อันนี้อธิบายแต่ว่าเขาจะไม่ได้ยินนะครับ อาการของการหยุดรถจะต้องไม่ให้มันสั่นนะ สังเกตดูว่าเราทำอย่างหนึ่งได้แต่อีกอย่างหนึ่งเราจะลืมเมื่อเราได้หยุดรถจะต้องทำไงคลัตช์สุดเหยียบเบรกให้รถหยุดเลยใช่ไหมแต่ถ้าเราคลัตช์ไม่สุดเราเหยียบเบรกรถมันหยุดไหมหยุดเหมือนกันแต่มันดันที่จะไปตลอด เดี๋ยวมันก็ดับใช่ไหมถ้าตอนนี้เน่งปล่อย ปล่อยเบรก รถจะไหลทันทีนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเลยนะครับตอนนี้รถอยู่บนเนินนะครับอ่าเน่งลองปล่อยเบรกเบาๆครับพวงมาลัยก็แค่ถือไว้ประคองเห็นไหมครับไหลใช่ไหม อ่าถอยครับ เนี่ยเห็นไหมครับนี่เข้าเกียร์ถอยเข้าเกียร์เดินหน้านะครับเข้าเกียร์เดินหน้าเกียร์หนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแต่มันไหลด้วยอาการเป็นเนิน นะครับอ้าวไหนลองปล่อยเบรกอย่างเดียวให้รถไหลเห็นไหมครับว่านี่คือเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งนะครับแต่ว่ารถไหลนะครับ เพราะว่าไหลจากที่ต่ำที่สูงนะครับเป็นเนินนั่นเองนะครับอ่าเดินหน้าขึ้นมา นี่ดูนะครับถ้าใครอยากทำได้มาเรียนนะครับศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับ เราปล่อยคลัตช์เยอะเยอะกว่าเบรกเบรกไม่ปล่อยรถก็ไม่ไปมันจะฟรีล้อนะครับสังเกตดูควันขึ้นนะครับ เออเอาทำตาม step พูดถูกแล้วแหละแต่ว่าทำให้จำให้ได้นะครับ หนึ่งให้เลี้ยวซ้ายไปลงตรงนั้นนะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายลงตรงข้างหน้านั่นแหละ ให้ปลอดภัยได้ โอเคครับขอบคุณสำหรับเทปนี้นะครับผมก็นี่แหละประมาณนี้นะครับผมก็สอนให้เป็นมีทักษะพื้นฐานในการเอาตัวรอดนะครับ ถ้าอยากเก่งก็มาเรียนนะครับมาเรียนเลยมาเรียนเยอะๆนะครับเก่งแน่นอนนะครับรับประกันผลงานครับไม่เป็นผมคืนเงินให้ด้วยนะครับ อ่ามีการ เลี้ยว ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้มีการตีโค้งนะครับ ไปหักโค้งซะแบบว่า เออแบบว่าประมาณว่ามุมยะมุมฉากยังไม่ได้ อ่านะครับนี่เห็นไหม ไปคนเดียวจะไปได้ไหมด้วยนะครับนี่แหละเห็นไหมประเด็นนี่คือมือใหม่นะครับอย่าไปอะไรกับเขามากนะครับอย่าไปคอมเมนต์ด่านะครับควรจะให้กำลังใจกันนะครับนี่เป็นการปล่อยปล่อยนะครับให้คิดเองเพราะว่าสอนไปแล้วนะครับแต่จะเอาฝีมือในการใช้งานนั้นมาใช้ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ใช้พวงมาลัยผิดข้างนะครับมันก็เลยทำให้การเลี้ยวก็จะเหมือนลักษณะจะเลี้ยวไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะดีกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามเทปนี้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ สังเกตดูนะครับลงเนินนะครับ เอาทฤษฎีเลี้ยวไม่ได้คืนพวงมาลัยทุกครั้ง อ่านั่นแหละจำไว้เลย แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าไม่บอกก็จะลืมนะครับก็ก็จะแค่ถอยหลังเฉยๆนะครับ อันเนี้ยมันจะมันจะมันจะถอยแล้วก็เดินหน้าได้สบายนะครับ สังเกตดูนะครับถ้าเรารู้วิธีการใช้พวงมาลัยนะครับมันก็จะมาได้นะครับ คืนพวงมาลัยด้วย เอาเน่งหยุดก่อน เป็นยังไงบ้าง เข้าเกียร์ว่างก่อนทุกทีที่หยุดรถแล้วก็พักขาได้เลยเมื่อกี้เนี่ยการตีวงไม่มีเลยมีแต่ว่าวิ่งตรงมาแล้วฉันจะเลี้ยววิ่งตรงมาแล้วฉันจะเลี้ยวสังเกตดูรอบแรกก็เลี้ยวไม่ได้รอบสองการถอยหลังก็ไม่ได้มีการใช้พวงมาลัยมันก็เลยกลับไปอยู่ที่เดิมแล้วการเดินหน้าก็เห็นไหมหัวเสียบลงมาก็เลี้ยวไม่ได้ แต่นี่ตรงนี้มันกว้างเฉยๆนะครับมันดูเหมือนว่าเลี้ยวได้นะแต่จริงๆแล้วอาจจะมีเสาเป็นกำแพงเป็นอะไรเงี้ยลำบาก <laughs> ดีแล้วที่เรารู้จักว่าเออหยุดก่อนแล้วก็ถอยหลังทุกทีที่เราถอยหลังเราจะต้องหมุนพวงมาลัยกลับในฝั่งที่เราไม่ได้ใช้งานอย่างเช่นเลี้ยวขวาไม่ได้ตอนถอยหลังต้องใช้พวงมาลัยฝั่งไหน
ถอยตูดไปซ้าย
เออมันต้องทำงั้นเลี้ยวซ้ายไม่ได้ตอนถอยหลังทำยังไง
ซ้าย ไปขวา
เออมันก็ต้องอย่างนี้ <laughs> แหมตอบถูกนะครับแต่เวลาใช้งานจริงนะครับอ่ะไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยววนไป ตีวงแล้วแต่เรานะตีวงแล้วแต่เราอ่ะไปได้เลย ประมาณนี้ครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ อ่าเห็นไหมครับไปแล้วนะครับผม อย่าลืมครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้กำลังไปหา วิธีการวนรถกลับมาอยู่นะครับอ้าวขอบคุณนะครับผมให้กำลังใจน้องด้วยการกดไลค์ด้วยกันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ